อิหร่านเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่เมื่อใครเดินทางไปแล้วนี่นะฮะ ถ้าได้ไปท่องเที่ยวอย่างผมเนี่ยก็คือว่า นอกจากที่จะท่องเที่ยวในนครหลวงแล้วนี่นะครับก็ยังนั่งรถไปตาม ต่างจังหวัด ไปจังหวัดนี้แบบไปจังหวัดนู้นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าเป็นประเทศที่มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวนั้นสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยมากด้วย สถานที่ท่องเที่ยวนี่มีเยอะจริงๆนะครับ ไปในอิหร่านนี่นะครับมีความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีความแปลกประหลาดใจว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความพยายามมากขนาดนี้เชียวหรือ ในประเทศอิหร่านเนี่ยนะครับในหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีหิมะปกคลุมตามเทือกเขาต่างๆแล้วพอหิมะปกคลุมตามเทือกเขาใช่ไหมครับ พอถึงหน้าร้อนขึ้นมาเนี่ยนะหิมะก็จะละลาย แล้วพอหิมะละลายเนี่ยนะก็จะกลายเป็นน้ำแต่ว่าแผ่นดินอิหร่านเนี่ยนะครับนอกจากเป็นเทือกเขาแล้วเนี่ยนะก็ยังเป็นแผ่นเรียกว่าเป็นผืนทรายครับ ดังนั้นเนี่ยเขากลัวว่า น้ำที่ละลายจากหิมะเนี่ยจะไหลลงไปตามผืนทรายหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่หลายพันปีที่แล้ว บรรพบุรุษของพวกอิหร่านในปัจจุบันเนี่ยนะก็ทำท่อส่งน้ำใต้ดินเนี่ยนะ เป็นเครือข่ายระนงระเนงเนี่ยไปทั้งประเทศ อิหร่านเนี่ยใหญ่กว่าไทยเนี่ย 3.2 เท่า นั่นหมายความว่ามีพื้นที่เป็นล้านตารางกิโลเมตรนะฮะ แล้วไอ้ตรงท่อส่งน้ำที่ระนงระเนงโยงยางกันไปเนี่ยนะใหญ่กว่าประเทศไทยใหญ่กว่าพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดนี่แหละครับเขาทำได้ยังไงฮะ เวลาผมขับรถไปตามต่างจังหวัดเนี่ยนะผมก็ถามล่ามว่าสิ่งที่ผมเห็นเป็นเนินดินเนินดินทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นเนินดินอะไรฮะปรากฏว่าล่ามพาไปดูครับมองลงไปนี่ตกใจครับเพราะข้างล่างเป็นท่อส่งน้ำ เราถามว่าสร้างเมื่อไรเขาบอกว่าสร้างมาหลายพันปีที่แล้วแล้วปัจจุบันนี้ก็ยัง active หรือว่าใช้การได้อยู่ ดังนั้นไอ้เนินดินเนี่ยคืออะไรครับก็คือว่า เขาจะมีเป็นระยะใช่2 ปี 3 ปีเนี่ยนะครับเขาจะส่งคนลงไปลอกดินลอกขยะต่างๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอามากองไว้100 ปีนี้200 ปีนี้1,000 ปีนี้ 2,000 ปีนี้กองไว้เป็นเนินเขา เต็มท้องทะเลทราย พ้นจากพระเจ้าชาแล้วนี่นะหลายท่านอาจจะถามผมว่า ผู้ใดครับเป็นสุดยอดแห่งบุคคลในประเทศอิหร่าน ขออนุญาตเรียนตอบว่าอายาตุลลาห์โคไมนีครับ ท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี่นะครับเป็นกูโบสถ์ หรือว่าที่ฝังศพของท่านอิหม่ามโคเมนี แล้วก็บุตรชายคนที่สอง อิหม่ามโคเมนีเนี่ยนะครับมีบุตรชายสองคนนะ คนแรกนั้นถูกหน่วยตำรวจลับ ของพระเจ้าชาเนี่ยนะฮะฆ่าตาย ก่อนที่อิหม่ามโคเมนีจะกลับมาสู่ประเทศอิหร่าน แล้วคนที่สองเนี่ยนะฮะก็เสียชีวิตด้วยหัวใจล้มเหลวหลังจากที่อิหม่ามโคเมนีเนี่ยนะครับ เสียชีวิตได้ไม่นานนัก แล้วก็เราจะเห็นว่าผู้คนอิหร่านแล้วก็ผู้คนในโลกนี้นะครับที่นับถือศาสนาอิสลามมัซฮับชีอะห์นั้น จะให้ความเคารพนับถืออิหม่ามโคเมนีเป็นอย่างมากครับ ด้วยตัวของอิหม่ามโคเมนีเนี่ยนะเป็นคนง่ายๆแล้วก็ดำรงอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะครับ ด้วยความง่ายแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นจิตใจดีไม่ค่อยเคยโกรธใครนะครับ อิหม่ามโคเมนีเนี่ยนะครับจะสอน แบบผู้คนให้ทำงานหนัก แล้วก็สอนผู้คนสอนเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับให้ตั้งใจแสวงหาความรู้